ปกติแล้ว
ก็ปกติแล้วนะไปกินอะไรมา
ไม่ผมปิดตาบอด
ส่ง ฮอนคูไป
โอ้
ส่งฮอนคูณไป
ส่งเม็ดสีทองไป
โอเคจัดเลยครับผม
ทุกท่านอิ่มใจไหมให้ผมหาส่งให้อีกไหมครับใน Discord อ่ะ
มันไม่มี warp อ่ะมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
จริงเหรอ
มันเอา
ใน Discord
แต่ความทรงจำไปแล้วมันแบบแป๊บเดียวมัน
คือผมหาแต่ Natural ผมบอกเลย
แต่เขาไม่ได้ทำเหรอ ขนาดนี้ไม่น่าใช่มั้ง
ใช่หมอ แน่นอน
อุ้ยผมจะไม่เชื่อสิ่งที่ตาเห็นถ้ายังไม่ลงมือทำ
สมกับเป็นหมอเป็นนักวิทยาศาสตร์
จริงจริงเลยนะฮะพี่น้อง
อยู่ตรงไหนนะ
ขอตายสักทีจะรู้
เขาขอกันมาสักพักแล้วคุณเนฟยังไม่ได้เลย
แล้วจอนเอาปืนอะไรมา
MP5K ครับผม
อ๋อโอ
เคด้วย
อวยเดย์
เฮ้ย
เกิดตำรวจ
เคด้วย เฮ้ย คีคนเกาหลีเอ้ยอวย
เฮ้ย
นี่แม่งหาสไนยากจังวะ
เอามาขวดตำรวจ
เอ้ยนั่นคุยตำรวจ
ถูกแล้ว
นั่นมันใครคนทวยเอ้ยนั่นมันคุยคนไทย
เอ้ย ไอ้เดบนฟ้าน่ะมันอะไรน่ะมันแคนซุปเปอร์มวย
นั่นมันปีซุปเปอร์แมน
รถอยู่ไหน
ไหลอยู่เนาะ
รถอยู่ตรงกลาง
ผมถามเขา
ลางอยู่ตรงรถอ๋อนึกว่าให้ปวด
เกลียดผมว่าช็อตต้องตัดลงไอ้ดีแล้วแหละจริงแบบต้องตัดลง TikTok แล้วแหละ
แต่ตัดลงที่ตกตีแล้วนี่ฮาเลยนะบอก
ตารถที่ตด
ตก
ที่ตดเลย
ที่ตด
หลอดติ๊กต็อก
แล้วก็มีซับอยู่ข้างล่างนะ
มีล่างอยู่ที่ซับ
ผมสงสารพี่วาวมากเลย
จริง
ต้องมา
แกเป็นคนดีมาตลอด
นิสัยไม่ดีเลยแต่ละคน
ใช่ แต่ถ้าไปฟังจะดีกว่า
พี่เขาเป็นคนดีไง
ใช่
หัวใจรักจริง
อุ้ย
หมอหลักฐานมันมีนะหมอ
เฮ้ย ผมยังปฏิบัติตัวอยู่ในศีล272ข้ออยู่
ข้อแรกเลย
ข้อยังไม่ถึงเลย
ข้อแรกเลยพี่
หนึ่งนับถือศาสนา
สองรักษาความมั่นว้ายไม่ใช่แล้ว
หนึ่งนับถือศาสนาสองก็นับถือศาสนา
เฮ้ย
โอ้โหจริงปะเนี่ย
แต่ตอนแรกเลยนะพี่
โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห ลุงแดงหลังจากนี้ผมจะทำตัวเป็นเหมือนปกติแล้วนะอันนี้ผมผิดปกติ ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ปกติคอถุยไทยตาหน่อยดิ
น่าจะไม่ทันแล้วครับ ไปดูในทวิตได้ครับ
ทวิตเตอร์
เจอกันครับเดี๋ยวผมมาผมขอทำหน้าที่พ่อบ้านก่อน
ทวิตเตอร์
โอ้โหหลักฐานล้วน
อืม คำให้การของคุณจะมีผลในชั้นศาลครับ
พี่วาฟาร์มหมดแล้วเนาะตรงเนี้ย ไปไหนต่อดี
คนคนนั้นเขาสุภาพขึ้นมาเลย
นี่ไงเยี่ยวใส่ผีเลย
โอ้โหไม่กินข้าวเหรอ
เหมือนหมาร้องเลย
We wish you a Merry Christmas
พี่อาร์มกินข้าวเสร็จอย่าลืมเอาสบู่ไปถือมือด้วยนะ
อืม
<chuckles> สบู่ถือมือ
แฮ่
เฮ้ย เอาสบือไปถือมืออืม
อืมเอาสบายไปหาหมา
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไม่ตัดจบผมกด soundboard แล้วนะ
ทำอีกกล่องไหมพี่ พี่กล่องทำอีกกล่องได้ไหม
อ๋อวันนี้มันวันจันทร์ยังไม่ค่อยมีงาน
อ่า
มีครับทำเสร็จไปแล้วทำเสร็จไปแล้วทำเสร็จไปแล้วพี่ทำเสร็จ
เลยมาเล่นได้ อ๋อทำเสร็จแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันจะมาใหม่ไงตอนกลางๆสัปดาห์
อืม
แล้วปลายสัปดาห์ก็จะหาย
อืม
พี่วาทำอีกกล่องไหม มันได้เออมันได้สามกล่องเนาะ
อุ๊ยใครวางระเบิดไว้วะ ไอ้เชี่ย
เอาสบือไปถือมือ
ใครวางระเบิดอะ
ป่าหมาเลย <chuckles>
จอนเหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ตายห่าเลยอะ
เรียบร้อย สบาไปถาหมา
ไอ้เชี่ยใครวางระเบิดไว้วะ
แตก
มีคลิปไหมลงให้ดูหน่อยมีคลิปไหม
กูแตก
ผมไม่ได้ save ผมไม่ได้ save
สบามาถามหมา
เดี๋ยวผม โอ้โหกำลังเพลินเลยเมาส์สะบัด
โอ้ ผมคิดไว้แล้วว่าต้องมีระเบิดอ่ะผมเลยไม่ลงอ่ะผมเลยพี่ลงไปก่อน
จริงป่ะเฮ้ยเมื่อตอนเย็นพี่ยังรูทอยู่เลยนะเว้ย
ใช่ ผมคิดไว้แล้ว ผมคิดไว้แล้ว
โอ้โหแล้วผมมาเกิดข้าง เอ่อข้างเมืองใหญ่อะ
มา
อ่ะดี
เข้ามาเหมือนเดิมเข้ามาของตัวเอง
มาขึ้นรถกลับบ้าน
เออขึ้นรถกลับบ้าน
อุตส่าห์ออกไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป ช่วยจอนดีกว่าไหนๆก็มาแล้ว
ผมคิดไว้แล้วว่าต้องมีระเบิด
เฮ้ยพี่เพิ่งมาลงเองตอน4 โมงกว่า
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย <laughs> 4 โมงกว่า
เรียบร้อย
เกมคิวเลยเกมคิวเลย
ตายแล้ว
ชี้
จากจะ500ตอนนี้เหลือ377แล้ว
แล้วไม่ใช่ใครฆ่าด้วยนะ
ใครอะ
ของดีทั้งนั้น
เออมันมีขึ้นปะ มีขึ้นชื่อไหม
ชีวิตติดคอนเทนต์
มันได้กี่กล่องพี่มันได้สี่หรือสามกล่อง
เออมันไม่ได้ดิอยู่ข้างนอกมันขึ้นอันโนนี่เนาะ
ใช่ฮะโน โอ้ยคันหู
ตึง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 
เฮ้ยหลังจากผมตายนี่คือมีคนตายด้วยระเบิด